สวัสดีครับอยู่กับช่อง nin solazing ครับ ก็วันนี้เราจะมาเปลี่ยนชุดลูกปืนล้อนะครับ อันนี้ลูกปืนล้อมันดังนะครับ เนี่ย ฝืดด้วยดูครับ ทั้งฝืดทั้งดัง นะครับ แล้วก็โยกได้ด้วยนิดนึงครับ เมื่อวานผมลองถอดดูแล้วผมเช็คดูเลยไปซื้อของมาเปลี่ยนเองฮะ นี่ฮะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ ก็ตอนเปลี่ยนก็ยกไม่แรงครับ แล้วก็ถอดล้อ ถอดล้อแล้วก็ ต้องปลดเบรกมือด้วยนะครับที่เราจะถอดตัว ดุมเบรกตัวเนี้ย เพราะว่าเบรกมือมันจะยันอยู่มันจะให้ทำให้เราถอดไปออกครับ เดี๋ยวผมขอถอดแป๊บนึงครับ ครับถ้ามันแน่นนะครับก็จะมีน็อตเบอร์สองสองตัวครับ ขันยันตัว ฝาดุมเบรก ยันออกนะครับ ถ้ามันแน่นนะครับว่าไม่เคยถอดนะครับ ยันออกอย่างเงี้ยก็จะหลุดนะครับเนี่ยหลุดแล้ว เห็นไหมครับ จะมีสองตัวนะครับเบอร์สองนะครับ เผื่อเพื่อนๆทำเองแล้วถอดไม่ออกครับ ก็มาดูอาการที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ เนี่ย ได้ยินเสียงไหมครับ เอาพี่ๆท่านใดได้ว่าวิ่งแล้วเสียงดังๆครับ ประมาณนี้ ถ้าเป็นตัวใหม่ตัวใหม่มันจะเงียบเลยนะครับ การถอดก็จะมีน็อตเบอร์สิบสี่นะครับเห็นไหม เปล่านี่ตัวนี้ครับที่ว่ามีเลขสิบเอ็ดนะครับ มันจะมียึดอยู่สี่ตัวครับ ครับนี่ เห็นไหม ไหนนอนี่ครับหลบอยู่ มันจะมีอยู่สี่ตัว แล้วก็ พวกปลั๊กครับสำหรับรุ่นใดมีปลั๊ก เอ บี เอส ครับ ต้องถอดด้วยนะครับ ถอดชุดนี้ชุดยึดเนี้ยต้องถอดนะครับ นี่นี่นี่ นี่ต้องถอด ถอดเพื่อให้มันขยับได้เพราะว่าเราถอดยังไงมันต้องขยับอยู่แล้วครับตรงนี้ ถ้าเราไม่ถอดนี่อาจจะทำให้แป๊บตัว แป๊บตัวเบรกครับอาจจะหักได้ครับก็จะเป็นเรื่องยาวเลยทีนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดก่อนนะครับ แล้วก็มาถอดนะครับ บล็อกเป็นบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ เห็นไหม ไม่เห็นนะ ผมถอดแล้วกันนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ทำการถอดแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมเคาะออกนะครับตัวเก่าเดี๋ยวเคาะออกเลย ว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เคาะออกเลยอันนี้มาปลดหมดแล้วนะอันนี้ต้องดึงกิ๊บออก ครับ เดี๋ยวนะปลดออกนะครับเพื่อให้มัน ให้ตัวได้ครับ กว่าแป๊บจะหัก โอเคนะครับเดี๋ยวผมเคาะก่อน อ่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วครับเหลือประกอบนะครับตอนนี้ นะครับเสียงจะเงียบเลยอันใหม่ นี่ตัวเก่านะครับตัวเก่าต้องเคาะออกเลย นะครับรอยบี้ เคาะออกเลยครับ ออกง่ายอยู่นะครับฝั่งนี้แต่ฝั่งโน้นผมถอดอะออกยากมาก อ่ะตัวนี้ใส่น็อตไว้นะ อันนี้จะเป็นกิฟนะครับ ตรงเบรกเราต้องถอดด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ถอดตัวนี้เป็นสายอ่อนครับเพื่อให้ตัวนี้มันขยับได้เยอะ นะครับ โอเคผมขออนุญาตประกอบกันครับ ฝนก็จะมาแล้ว ไล่ไล่ ก็ตอนนี้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะปิดฝาดุมแล้วเดี๋ยวจะใส่ล้อแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้ อ๋อเหลือตัวนี้ เนี่ย ขันขันตัวนี้ก่อนครับข้างใน ขันตัวนี้เสร็จก็จะปิดแล้วนะครับ ปิดแล้วก็ใส่ล้อได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับผม ก็ทำคนเดียวครับก็อาจจะไม่ค่อย ละเอียดเท่าไหร่ครับ ขออนุญาตขันตัวนี้แป๊บนึง ตัวล็อกสายสายเบรกครับ สายแป๊บแป๊บเหล็ก ตัวแป๊บนะครับ ตัวนี้ต้องถอดด้วยนะครับ กัดแป๊บแตกแป๊บเบรก โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนครับ ก็ตอนนี้ใส่ดุมเบรกแล้วครับ เดี๋ยวเอาล้อมาใส่แล้วก็ ยกแมลงลงก็เสร็จแล้วครับ ปลั๊กนี่ผมก็ใส่แล้ว กิฟล็อกตัว สายอ่อนก็เรียบร้อยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวมีอะไรดีรอบหน้าเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูครับอาจจะไม่ละเอียดนะครับเพราะว่าถ่ายคนเดียวครับผม สวัสดีครับ